สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของม้วนธาตุว่าม้วนธาตุคืออะไรมีม้วนไหนบ้างแล้ววิธีการหาวิธีการตีบวกต้องทำยังไงฮะมาเรามาดูเรื่องม้วนกันซึ่งผมจะไม่อธิบายแบบหมดนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเนี่ยมีข้างบนด้วยแต่ม้วนข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมใส่กันนะเพราะว่ามันไม่มี option อะไรนะ จะนิยมใส่ม้วนข้างล่างกันซึ่งแต่ละม้วนเนี่ยก็จะมี stat ที่แตกต่างกันมี option ที่แตกต่างกันเราก็ต้องมาเลือกว่าเราอยากจะเล่นเป็นในทางไหนจะเล่น damage หรือจะเล่นแบบป้องกันเออเน้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ละม้วนก็แตกต่างกันนะส่วนสถานที่ drop นะก็จะ drop จากน้ำสามอะแล้วก็บางม้วนก็จะ drop จากบอสอืมซึ่งก็ต้องไปล่าบอสกันแต่ว่าก็จะมีวิธีเปิดกล่องด้วยเอา อ่า item กิจกรรมไปสุ่มเดี๋ยวผมจะพาไปอะประมาณนี้สำหรับม้วนนะคือไม่อยากอธิบายหมดนะเพราะว่ามันเยอะมากๆแต่ว่าม้วนเนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือม้วนที่มีสี่รูอ่ะเอออะไรก็ได้ที่มีสี่รูแล้วเราจะไปยัดรูห้าเพื่อจะใส่เม็ดห้าได้ฮะ เออส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เลยว่าจะเลือกใส่แบบไหนก็สามารถเอาชื่อเนี่ยแล้วก็ไป search หาในร้านค้าได้นะผมว่าน่าจะมีคนขายอยู่ฮะก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะสำหรับข้อมูลนะเผื่อใครอยากอ่านเพิ่มเติมอะ มาฮะต่อมาจะเป็นเรื่องของการตีบวกแล้วซึ่งการตีบวกเนี่ยเราก็จะตีบวกเหมือนอ่า item ทั่วๆไปนะก็คือยัดอ่าหินเข้าไปได้เลยยัดม่วงยัดอะไรเข้าไปได้เลยจนถึงบวกเก้าแล้วก็มาตีขึ้นบวกสิบเอ็ดจากลุงกอบลินนะเพื่อที่เราจะไปอัพขั้นเป็นขั้นที่สองนะไปเริ่มขั้นที่สองกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกใส่ได้แค่อย่างเดียวนะระหว่างการแตกกับเพิ่มโอกาสสำเร็จนะฮะมาตีเป็นบวกสิบเอ็ดนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอร้อง โอโอเคสำเร็จฮะเรียบร้อย นะก็ตอนนี้ผมก็ตีบวกเป็นบวกสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยก็ใช้ทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโอกาสสำเร็จมันน้อยมากๆนะแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองเออบวกเก้าไปบวกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอ่าสิบไปบวกสิบเอ็ด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมากๆนะมันไม่เหมือนชุดเกราะชุดเกราะที่มันมีโชคอะ เราก็สามารถที่แบบตีบวกได้ง่ายกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปอัพขั้นที่สองแล้วก็ตีถึงบวกเก้าก็สามารถใช้ได้แหละว้ามาเมืองซามมาแล้วก็มาคุยกับลุงเจมอะแล้วก็เลื่อนมา อันนี้เราจะอัปเกรดอ่าเล่มกันก็คืออันนี้ฮะใช้ สามหมื่น รูทก็จัดเลยฮะ โป๊ะ นี่ฮะก็จะเป็นวิธีการอัพเล่มเป็นเล่มขั้นที่สองซึ่งโอกาสสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าถ้าไม่สำเร็จนะผมคิดว่ามันน่าจะหายนะอันนี้ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะไปลองดูกดไปฮะโป๊ะ โอเคสำเร็จฮะกลายเป็นม้วนดาบ ซึ่งก็คือม้วนที่ผมใส่อยู่นี่แหละมาต่อมาเราจะมาเปิดรูห้ากันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีสี่รูอยู่ใช่ไหมเราจะมาเปิดรูห้ากัน ไอเทมที่ใช้เปิดรูเราก็สามารถมาแลกได้กับลุงคนนี้ฮะ อ่าอันไหน นี่อันนี้เห็นปะก็มาสุ่มเอาว่าจะได้อะไรมันก็จะมีแบบถอดเม็ดอันนี้ถอดเม็ดอันนี้เปลี่ยนธาตุอันนี้เปิดรูห้าเออ ก็มาสุ่มๆกันนะซึ่งมันสามารถหาซื้อได้ในจากตลาดอ่ะมันจะถูกถูกกว่าถูกกว่ามาสุ่มเองอะสุ่มเองนี่ผมว่าน่าจะหลายรอบอยู่กว่าจะได้ วิธีการเปิดรูห้าก็คือกด Alternate เปิดเล่มขึ้นมาแล้วก็คลิกที่รูห้าฮะแล้วก็กดโป้งเรียบร้อยรูห้าสำเร็จ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิธีดูว่าเล่มเราเนี่ย ชนะธาตุอะไรแพ้ธาตุอะไรก็มากดดูตรงนี้ฮะฝั่งขวาก็คือเล่มเราเนี่ยจะเก่งกับธาตุน้ำธาตุไฟฝั่งซ้ายก็คืออ่อนกับธาตุมืดธาตุลมซึ่งเนี่ย อ่า damage ป้องกันก็ดู ข้างล่างนะโอเคตอนนี้เราก็ได้อ่าเล่มขั้นที่สองมาแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถยัดเม็ดอ่าบวกสิบห้าได้เลยนะบวกสิบห้าปุ๊บก็จะเป็นบวกสิบห้าได้เลย ก็จะเป็นแบบของผมเนี่ยเออก็สามารถที่จะแบบจัดการได้เลยซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ทรัพยากรของใครของมันนะว่าพอหรือเปล่านะจริงๆอะถ้าสมมุติว่าทรัพยากรเรายังไม่พอเราก็สามารถตีแค่แบบบวกเก้าก็ได้แล้วก็ใส่เออยัดเม็ดยัดอะไรลงไปเพราะว่าเม็ดเนี่ยมันสามารถถอดได้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปพูดกันถึงเรื่องวิธีการเปลี่ยนธาตุซึ่งเปลี่ยนธาตุเนี่ยก็ง่ายๆฮะแต่ว่าผมไม่มีของเดี๋ยวต้องไปหาซื้อก่อนนะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเปลี่ยนธาตุของเล่มเรานะอันนี้เล่มของผมเป็นธาตุดินนะสมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำก็เนี่ยครับมีแค่ไอเทมซึ่งไอเทมเนี่ยก็สามารถแลกได้จากลุงมอสหรือว่าเราจะไปหาซื้อในตลาดก็ได้แล้วก็มาติ๊กฮะว่าอยากให้เล่มเป็นธาตุอะไรอ่ะผมเป็นธาตุน้ำแล้วกันตอนนี้เป็นธาตุดินเปลี่ยนเป้งเรียบร้อยฮะ ก็เป็นธาตุน้ำนะซึ่งง่ายง่ายจัด ต่อไปฮะก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มไอเทมและ เอ็น พี ซี ที่เราจะใช้สุ่มกันก็คือว้าไปเมืองซัมก่อน เดินมา นี่ลุงคนนี้ สามารถใช้สุ่มได้ไอเทมที่ใช้สุ่มก็คือเป็นเนี่ยธาตุพวกเนี้ยใช้อย่างละหนึ่งธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็มืดเออ มีอย่างละหนึ่งแล้วก็สามารถมากดสุ่มได้ฮะ map ที่ drop ก็มี map หกร้อยสามสิบ คือเราอยากฟาร์มธาตุไหนเนี่ยเราขาดธาตุไหนเราก็ไปฟาร์มธาตุนั้นนะนี่ผมขาดธาตุดินก็เดี๋ยวไปฟาร์มธาตุดินเออแล้วก็มี map แปดร้อยอีก map หนึ่งฮะนี่ อืมก็ นั่นแหละอยากฟาร์มธาตุไหนก็ไปหลุมนั้นฮะ ส่วนข้อมูลที่ผมใช้อ้างอิงนะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะเนี่ยก็จะมี drop จาก map หกร้อยสามสิบแล้วก็ map แปดร้อยไอเทมในการสุ่มนะใช้ดินน้ำลมไฟมืดแล้วก็เอาอย่างละหนึ่งธาตุนะไปแลกนะที่ เอ็น พี ซี ที่พาไปเมื่อกี้นี้ ส่วนไอเทมที่ drop ก็จะมีนะฮะหกอย่างนะเราก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อันแรกเป็นถอดเม็ด อันที่สองเป็นม้วนบอสม้วนธรรมดาเปิดสล็อตรูม้วนแล้วก็เม็ดรูหนึ่งถึงห้าเม็ดธาตุต่างๆแล้วก็ที่เปิดเม็ดห้าที่เปิดรูห้า ก็จะประมาณนี้ฮะเรื่องต่อมาที่จะพูดนะก็คือเรื่องของเล่มขั้นที่สองอะเล่มขั้นที่สองเนี่ยจริงๆจะมีอยู่แค่สองเล่มก็คือม้วนดาบกับม้วนลูกอมนะซึ่งอันนี้ผมมีแค่ม้วนดาบที่เราคราฟกันไปก็คือเอาม้วน อ่ากระดาษไปอัพขั้นก็จะเป็นม้วนดาบซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีดูว่า เวลาเราจะดูว่าเล่มไหนคราฟไปแล้วเป็นอ่าเล่มอะไรเนี่ยขั้นต่อไปจะเป็นเล่มอะไรก็ดูจากชื่อฮะเช่นอันนี้ฮะเป็นสีทองชื่อเป็นสีทองเห็นไหม เวลา craft เนี่ยก็จะเป็นม้วนลูกอมพออัพขั้นก็จะเป็นม้วนลูกอมแล้วก็อันนี้ม้วนกระดาษอัพขั้นไปก็จะเป็นม้วนดาบดูแค่ชื่ออันนี้ชื่อสีน้ำเงินอัพขั้นก็จะเป็นม้วนดาบม้วนของผมเนี่ยอืมม้วนดาบก็จะเน้นเรื่องของโจมตีส่วนม้วนลูกอมก็จะเน้นเรื่องของป้องกันแล้วก็จะมีอีกม้วนหนึ่งนะที่คนก็นิยมใส่กันนั่นก็คือม้วนพินม้วนพินเนี่ยก็จะได้เรื่องของอ่า damage อืม damage อันนี้เป็นม้วนม้วน damage มันจะมีม้วนพินคีอยู่อ่ะเออก็ลองไปหาเลือกเอาฮะม้วนม้วนพินอัพขั้นก็จะเป็นม้วนลูกอมเหมือนกันอืมแต่ม้วนพินเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมอัพขั้นนะเพราะว่า status มันดีอยู่แล้วเนี่ยเห็นป่ะบวก damage บวกอะไรเออก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเรื่องของการอัพขั้นม้วนเนาะมันจะมีอยู่แค่สองม้วนนะม้วนดาบกับม้วนลูกอมแล้วก็จะมีม้วนพินที่เขานิยมใส่กันโดยที่แบบไม่ต้องอัพขั้นแต่นี้ไม่ใช่พินคีอันนี้เป็นพิน damage มันจะมีพินคีอ่ะอันนั้นเป็นม้วนบอสเอออันนี้ก็หา drop ได้ทั่วๆไปอ่ะอันเนี้ยประมาณนี้ฮะต่อไปจะเป็นเรื่องของการชนะทางแพ้ทางแล้ววิธีที่เราจะดูว่าเราเล่มของเราเนี่ยชนะทางธาตุอะไรแพ้ทางธาตุอะไรเราก็แค่มากด alternate คลิกขวาที่เล่มเราฮะแล้วก็เลือกเมนูนี้ฮะก็ดูฝั่งขวาก็คือเราชนะธาตุเนี่ยเล่มผมเป็นเล่มไฟชนะธาตุมืดธาตุลมฝั่งซ้ายก็คือแพ้ธาตุดินธาตุน้ำอืมง่ายๆเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ว่าแต่ละธาตุแพ้อะไรบ้างคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ